วันนี้นะคะจะเป็นการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำวันพุธที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะคะเราจะเริ่มจากการเขียนตามคำบอกค่ะนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เตรียมตัวเขียนเลยค่ะ คำที่หนึ่งค่ะผลกระทบ ผลกระทบ เลยนะคะ ที่โรงเรียนก็เขียนเลยนะคะ คำที่สองค่ะผลงาน ผลงาน ที่บ้านหากไม่ทันนะคะรีบแจ้งคุณครูนะคะ คำที่สามค่ะหลักใส หลักใส คำที่สี่ค่ะคำว่าผลัด ผลัด คำที่ห้า คำว่าผลาญ คำว่าผลาญ คำที่หกค่ะ คำว่าผลิต ผลิต
คุณครูครับข้อ5เลยนะครับ
ผลาญ คำที่หกผลิต คำที่เจ็ดผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ ทันไหมคะ ค่ะโอเคค่ะ คำที่แปดค่ะผลีผลาม ผลีผลาม ผลีผลาม คำที่เก้าผ้าตาเล็ดงา ผ้าตาเล็ดงา และคำที่10ค่ะ และคำที่10คำว่าผาสุก ผาสุก เดี๋ยวนะคะ มันไม่ ตะแคงให้ แป๊บหนึ่งร้อนมาก ครูร้อนวันนี้ปล่อยผม เดี๋ยวเราจะมาตรวจเลยนะคะพร้อมหรือยัง แป๊บหนึ่ง อ้าวดูที่หนึ่งเลยค่ะตรวจเลยค่ะลูก ผลกระทบ คำที่หนึ่งนะคะผลกระทบ ถูกไหมคะ
ถูก ถูกค่ะ
คำที่สองผลงาน ผลงาน ตรวจเองเลยนะคะ ครูจะขยายข้างหน้านะ คำที่สามหลักใส หลักใส อ๋อ ต้องไปแคะขี้หูแล้ว จริงเหรอคะต้องไปหาหมอแล้วค่ะคำที่สี่คำว่าผลัด ผลัด ถูกไหมคะ คำที่ห้า
ถูกค่ะ
อ๋อเก่งค่ะคำที่ห้าผลาน
ถูก
ผลานเก่งมากต่อไปครูย้ายข้างนะคะ คำที่หกค่ะผลิต ถูกนะคะ
ถูก
คำที่เจ็ดผลิตภัณฑ์ ถูกเก่งมาก
ถูก
คำที่แปดหลีผลาม ถูก
ถูก
คำที่เก้าผ้าตาเล็บงา และคำที่สิบ
ถูกหมดเลยค่ะ
ฮะ
ถูกหมดเลยค่ะ
เก่งมากคำที่10ผาสุกให้คะแนนตัวเองเลยค่ะ พอเสร็จแล้วคราวนี้หยิบหนังสือเรียนภาษาพาทีขึ้นมา ทุกคนหยิบหนังสือเรียนภาษาพาทีขึ้นมาเลยค่ะ สมุดวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวยังใช้อีกนะคะ เปิดหน้า169 169ภาษาพาทีหน้า169
169ใช่ไหมครับครู
169
ครับ 169 169 169เกี่ยวกับ
โอเค
คำวิเศษครับ
วันนี้เรื่องที่เราเรียนก็คือเรื่องคำวิเศษ
เกี่ยวกับคำวิเศษ คำวิเศษ
อันนี้ลูกดูก่อนในหนังสือก่อนนะคะในหน้า169นักเรียนคะอ่านประโยคที่1ให้คุณครูฟังค่ะ เสียงยี่หวาร้องลั่นอยู่หน้าร้านมีตัวหนังสือสีม่วงก็คือคำว่าลั่น
สวัสดีค่ะคุณ
ลั่นนั้นเป็นคำวิเศษ
คุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ลั่นเป็นคำวิเศษมาขยายคำกริยาก็คือคำว่าร้องต่อไปดูประโยคที่สองค่ะ
มา13คนแล้วครับ
ดอกไม้ประดิษฐ์สวยมากคำว่ามากเป็นคำวิเศษมาขยายคำกริยาคือคำว่าสวย
มา13คนแล้วครับ
คุณแม่คิดเงินเร็วคำว่าเร็วเป็นคำวิเศษมาขยายคำกริยาคือคำว่าคิดนะคะข้อที่สี่ค่ะ หนูน่ารักจัง
หนูน่ารัก
เปิด
R I
หน้าไหนอะคะ หนูน่ารักจังคำว่าจังเป็นคำกริยาเป็นคำวิเศษขยายกริยาคำว่าน่ารักนะคะ
หนูน่าจะ น่ารัก
ข้อ5ค่ะอ่านโจทย์
เมื่อไรเขาจะมา
เมื่อไรเขาจะมา เมื่อไรนะคะเป็นคำวิเศษ แสดงคำถามขยายคำกริยาว่ามา แล้วก็ข้อ6หมู่เกาะสิมิลันอยู่ที่ไหน
ครูค้างนะครับ
คำว่าไหนที่ไหนเป็นคำวิเศษแสดงคำถามขยายกริยาว่าอยู่นะคะคำว่าลั่นคำว่ามากเร็วจังเมื่อไหร่ที่ไหนนะคะเป็นคำที่ขยายคำกริยาซึ่งเราเรียกว่าคำวิเศษคราวนี้ดูในแผ่นสไลด์นะคะในสไลด์ที่โชว์คำวิเศษ
ยังเมื่อไหร่ที่ไหน ครับ
คือ จะทำหน้าที่ขยายคำนาม ขยายคำสรรพนามขยายคำกริยาและขยายคำวิเศษด้วยกันซึ่งมักจะอยู่หลังคำที่นำมาขยาย คำวิเศษขยายคำอะไรได้บ้างคะ หนึ่งขยายคำอะไรคะ หนึ่งขยายคำอะไรคะคำวิเศษ
คำกริยา
คำกริยาสอง คำสรรพนามสาม คำวิเศษสี่ คำนามนะคะหน้าที่ของมันมี4อย่างนะคะต่อไปค่ะ
มีอยู่สี่อย่าง
ต่อไปค่ะมาดูว่าคำวิเศษจะมีอยู่10ชนิดด้วยกันนะคะ1
ครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนละเอียดแต่ละชนิดกันเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ไม่ต้องยุ่งเธอดูของเธอ ลูกเรียนของลูก คำวิเศษชนิดที่1เรียกว่าลักษณะวิเศษนะคะเราใช้บอกชนิดบอกสีบอกกลิ่นบอกรสบอกขนาดแล้วก็บอกความรู้สึกซึ่งคุณครูก็มีตัวอย่างให้ก็จะมีคำว่าเขียวคำว่าใหญ่คำว่าเหม็นคำว่าผอมคำว่าดีนะคะซึ่งประโยคที่มีคำวิเศษอยู่ประโยคที่1ปลาเน่ามีกลิ่นเหม็น
เหม็นเขาบอก อามา
เป็นคำวิเศษที่
เอ อา มา
บอกกลิ่นนะคะดอกมะลิมีสีขาวขาวนี่เป็นการบอกสี
อา
เขามีตุ๊กตาตัวเล็กเล็กเป็นคำวิเศษที่บอกขนาดนะคะ ข้อต่อไป การวิเศษนะคะก็จะมีเป็นคำวิเศษที่บอกเวลา ไม่ชัดเลยใช่ไหมคะตัวเล็กใช่ไหมมันตะแคงไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง มันน่าจะอยู่ที่ตั้งค่าแต่ครูก็เสียเวลาอยู่โอเค การวิเศษนะคะเป็นการบอกเวลาก็จะมีคำว่าอดีต
อาอาเอไอไอ
อดีต
อา
โบราณเช้าเดี๋ยว
อดีตโบราณเช้า
นี้ดึก
เดี๋ยวนี้พรุ่งนี้
คราวนี้เรามาดูประโยคที่มี
ดึก
คำวิเศษที่บอกเวลาอยู่คนโบราณเป็นคนที่มีความคิดดีๆนกบินกลับรังตอนเย็นแม่ไปทำงานแต่เช้านะคะ ต่อไปค่ะ สถานวิเศษเป็นการบอกสถานที่หรือระยะทางก็จะมีคำว่าไกลคำว่าซ้ายคำว่าบนคำว่าเหนือ
ไป ซ้าย บน
คำว่าหน้า
เหนือ
คำว่าหลังนะคะประโยคเช่นห้องสมุดอยู่ชั้นบนบ้านของฉันอยู่ไกลมากโรงเรียนอยู่ทางทิศเหนือนะคะต่อไปมาดูคำวิเศษชนิดที่4ประมาณวิเศษเป็นคำวิเศษบอกจำนวนหรือปริมาณก็จะมีคำว่ามากน้อยบ่อยหรือจำนวนตั้งแต่0
นะ
2 3 4 5 6ที่ลูกรู้จักจำนวนนับต่างๆนะคะมีคำว่าบ่อยคำว่าหลายคำทั้งหมดเช่นประโยคว่าแม่ซื้อเสื้อหลายตัวตำรวจมีรถหรู10 คันเขามีเงินออมมากนะคะคำวิเศษชนิดต่อไป ปฏิเสธวิเศษนะคะจะแสดงความปฏิเสธหรือความไม่ยอมรับส่วนใหญ่จะอยู่ในประโยคปฏิเสธนะคะจะมีคำว่าไม่ได้ไม่ใช่ไม่มิบอบอนี่เป็นคำภาษาถิ่นภาคอีสานนะคะมิได้ ต่อไปมาดูประโยค เด็กๆไม่ได้มาโรงเรียนเขาไม่ใช่คนร้ายสุดาไม่ทานผักนะคะต่อไปชนิดที่6ปฏิชยาวิเศษเป็นการแสดงการขานรับในการพูดหรือโต้ตอบกันก็จะมีคำว่าครับค่ะขอรับจ้าจ๋าขา ดูประโยคคุณครูขาสวัสดีค่ะเห็นไหมคะแม่รักลูกนะจ๊ะ ผมเข้าใจที่ครูสอนครับ ตรงนี้เราจะไปเรียนละเอียดอีกครั้งในชั้นป.6 ตอนนี้เราแค่รู้จักก่อนชนิดที่7เรียกว่านิยมวิเศษนะคะก็จะเป็นการบอกความเฉพาะหรือความแน่นอนเช่นคำว่านี่นั่นโน่นทั้งนี้แน่นอนอย่างนี้
นิยมวิเศษ
ประโยคเช่นฉันต้องทำข้อสอบได้แน่นอนเสื้อตัวนี้ต้องแยกซักหากไม่แยกเป็นยังไงคะสีตกใช่ไหมคะบ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่นะคะ เอาอีกตัวหนึ่งมาดูข้อสังเกต นิยมวิเศษ กับนิยมสรรพนามแตกต่างกันตรงไหนดูตัวอย่างเสื้อตัวนี้ต้องแยกซักนี่คือเป็นการบอกว่าเป็นนิยมวิเศษนะคะแต่ถ้าคำว่านี้นี่โน่นไปอยู่ตรงตำแหน่งที่เป็นประธานหรือกรรมของประโยคนั่นจะเป็นคำสรรพนามทันทีซึ่งเราเรียกว่านิยมสรรพนามนะคะเช่นนี่แม่ของฉันนะคะ ต่อไปค่ะ
วันนี้
อนิยมวิเศษนะคะบอกความไม่ชี้เฉพาะหรือความไม่แน่นอนซึ่งจะตรงกันข้ามกับนิยมะใช่ไหมคะซึ่งมันแน่นอนเช่นอะไร
ครับ ค่ะ
ใครไหนเช่นไรใดอันใดนะคะดูประโยคค่ะเธอจะซื้อผักอะไรมาก็ได้เขาจะมาเวลาไหนก็ได้ฉันจำไม่ได้ว่าเขาชอบสีอะไรนะคะ ไปค่ะข้อสังเกตความแตกต่างของอนิยมวิเศษกับอนิยมสรรพนามเหมือนกันเลยถ้ามันอยู่ในส่วนของประธานหรือกรรมของประโยคมันจะเป็นอนิยม
น้ำ
สรรพนามนะคะ อาหารอะไรฉันก็กินได้ อาหารอะไรอะไรฉันก็กินได้อะไรอะไรตัวนี้มาขยายคำว่าอาหารแต่อะไรอะไรฉันก็กินได้นั่นเป็นประธานของประโยคนะคะ ต่อไปชนิดที่9ปริจฉาวิเศษนะคะเป็นการบอกคำถามหรือแสดงความสงสัยส่วนใหญ่จะอยู่ในประโยคคำถามก็จะมีคำว่าไหนอะไรใดทำไมเท่าไรอย่างไรนะคะเช่นรถคันนี้ราคาเท่าไหร่คนไข้มีอาการอย่างไรคนไหนเรียนเก่งคราวนี้มันก็จะมีคำเปรียบเทียบระหว่างปริจฉาวิเศษกับปริจฉาสรรพนาม สังเกตที่ของมันถ้ามันเป็นประธานหรือกรรมของประโยคนั่นมันเป็นคำสรรพนามแต่ถ้ามันมาอยู่หลังคำเพื่อขยายนั่นเป็นคำวิเศษนะคะ ต่อไปชนิดที่10ประพันธ วิเศษคำนี้จะมาเชื่อมคำหรือประ มีคำว่าที่ซึ่งอันอย่างเพื่อว่าให้นะคะเขาพูดให้ฉันได้อายคนอ้วนที่นอนอยู่ตรงนั้นเป็นพี่ฉันเขาทำอย่างที่ฉันบอก เราเรียนเพื่อรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องคำสรรพนามคราวนี้ หยิบทักษะภาษาขึ้นมา เดี๋ยวเราจะทำต่อกันเลยค่ะในหน้า138ค่ะ
ขออนุญาตนะคะคุณครู
ค่ะ หยิบทักษะภาษาเปิดหน้า138เลยค่ะ ข้างล่างทำแล้วเหรอคะ ยัง ทำแล้วตรงไหนในเมื่อครูยังไม่ได้สั่งให้ทำ ข้างล่างครูยังไม่ได้ให้ทำ
138ใช่ไหมคะ
ได้ 138ด้านล่างค่ะ
ยังไม่ทำทีครับ
ยังไม่ได้ทำค่ะ
ที่อะไรนะข้างล่างเขียนว่าอะไรนะฝึกการใช้ภาษาใช่ไหมคะ
ค่ะ
คำถาม คำสั่งบอกว่าขีดเส้นใต้คำวิเศษในประโยคและบอกว่าขยายคำกริยาใดนะคะ เพราะฉะนั้น ในแต่ละข้อ ลูกต้องทำสองอย่างหนึ่งขีดเส้นใต้สองเขียนคำกริยาที่มันมาขยายเตรียมสีขึ้นมาค่ะ ใครสีไม่ทันก็ใช้ดินสอได้ มาดูข้อที่หนึ่งเลยเครื่องจักสานสวยเหลือเกินคำวิเศษในประโยคนี้คือคำว่าอะไรคะ เหลือเกินขีดเส้นใต้คำว่าเหลือเกิน ได้ค่ะ ซึ่งคำว่าเหลือเกินนี้มาขยายคำว่าอะไรคะ
สวย
สวยเก่งมากขยายคำว่าสวย
สวย
ได้ค่ะ ข้อที่2ค่ะ ฤดูนี้ลมพัดแรงคำวิเศษในประโยคนี้คือ แรงเอาขีดเส้นใต้ก่อนคำว่าแรงนี้มาขยายคำว่าอะไรคะพัดโอเคเก่งจังเลยค่ะ
พัด พัด
ข้อที่3ยี่หวานอนหลับแล้วคำวิเศษคือ แล้ว
แล้ว
แล้วมาขยายคำว่าอะไรคะ
ขยายคำ
นอนหลับ
ดับ
นอนหลับนอนก็เป็นกริยาหลับก็เป็นกริยากริยาซ้อนกริยา
อ๋อนอนหลับ
นอนหลับ
นอนหลับ
รอเพื่อนด้วย ข้อที่4ค่ะน้าอธิบายชัดเจนคำวิเศษคือ ชัดเจน
โอเค
ชัดเจนนี้มาขยายคำ
ค่ะ
โอเค
ว่า อธิบายเก่ง
ใช่
อธิบาย
ทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ5ค่ะสินค้าร้านนี้ราคาถูกมาก ฮะ คำว่าอะไร ไม่ใช่คำว่ามากคำว่ามาก มากเก่งค่ะคำว่ามากมากนี้มาขยายคำว่าอะไรคะถูกมากมาขยายคำว่าถูก ข้อ6ค่ะพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดคำวิเศษไม่ใช่เปิดเปิดเป็นคำกริยา โรงเรียน
โรงเรียนไอ้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เป็นคำวิเศษเป็นการวิเศษบอกเวลาใช่ไหมคะพรุ่งนี้มาขยายคำกริยาคือ
นี่ เปิดเปิด
เปิดมาขยายคำว่าเปิด โรงเรียนไม่ใช่คำกริยาโรงเรียนเป็นคำนามนะคะ ข้อ7ค่ะก้านดอกไม้ยาวเฟื้อยคำวิเศษคือเฟื้อยมาขยายคำว่า ยาว
เก้า
อ่านนะคะแม่ของยี่
อันครับ
ที่สุด ที่สุด มาขยายคำว่า
ที่สุด ขยัน
ขยัน มาขยายคำว่าขยัน เสร็จแล้วนะคะเราจะไปข้อต่อไปเลยค่ะเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ เลือกคำวิเศษเติมลงช่องว่างของประโยคให้มีความหมายมีคำอะไรบ้างคะอ่านค่ะคำแรกแรง ไพเราะ
ไทย
เร็วเร็ว
เร็วเร็ว
ช้า
สนุกสนาน
ช้า
ช้าช้า
เบาเบา
เบา
หลายอย่าง ชุลมุน เมื่อไร
คุณครูคะ
เมื่อไร
คุณแมว
อย่าง
เอา
คะ
ไรเดี๋ยวเอาคำเหล่านี้มาเติมในช่องว่าง ดูข้อที่1ค่ะ
ไปเถอะ
นกเขาขันเสียง เยี่ยมมากนกเขาขันเสียงไพเราะ เติมเสร็จขีดออกขีดออกจะได้รู้ว่าเติมไปแล้ว เดินอะไรหน่อยโรงเรียนจะเข้าแล้ว
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเดินเร็วเร็วหน่อยโรงเรียนจะเข้าแล้วขีดออกเลย
เร็วเร็ว
นี่ไม่ทำอะไรเลยนั่งข้างครู นั่งนี่จะนั่งตักครูแล้ว ข้อที่3ลมพัดแรงจึงทำให้ต้นไม้ล้มแรง
ลมพัดแรง ถ้าเป็นเบาๆต้นไม้ก็จะไม่ล้ม
แล้ว ต่อ เพื่อนเพื่อนชวนกันไปเตะฟุตบอลอย่าง
อย่างสนุกสนาน
เก่งมากอย่างสนุกสนาน
ในตำบล
ต่อไปค่ะ
ในตำบลนี้
ในตำบลนี้มีสินค้าจำหน่าย
หลายอย่าง
หลายอย่างเติมเสร็จขีดออกนะคะ ขีดออกค่ะ น้ำแข็งอธิบายให้ลูกค้าฟัง
อย่างเต็มใจ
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 เต็มใจ
มา จ
รถทัวร์แล่นมาจอดที่หน้าร้านของเรา ช้า
เมื่อไหร่ คะ
ลูกค้าเดินไปซื้อของกันอย่าง ชุลมุน
ชุลมุน
ฉันใช้แปรงเล็กๆถู
ถูเบาๆ
เบาๆ แล้วก็ เมื่อไรเมื่อไหร่เมื่อไร
เมื่อไหร่
โอเคนะคะ พอเสร็จแล้วคราวนี้ทักษะภาษาเดี๋ยวลูกทำต่อนะคะคุณครูจะให้คัดในตัวบรรจงครึ่งบรรทัดในหน้า143คัดตัวบรรจงครึ่งบรรทัดสวยๆแล้วฝึกอ่านนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันก่อนแป๊บ
ครูคะ
นึงนะคะ
ครูแมวคะ
อ่าน ค่ะ
ข้อที่6แบบฝึกหัดการใช้ภาษาหนูไม่ทันค่ะในการขีดเส้นอะ
ย้อนกลับไปให้ ทันไหมคะ แล้วทำไมติดแบบนั้นนักเรียนดูหน้า143ค่ะ เอาอ่านพร้อมกันก่อน
โอเคค่ะ
อ่านพร้อมกันก่อนค่ะ1 2 3
ผู้
ในหมู่บ้าน
ผู้คนในหมู่บ้าน
นัดออกร้านขายสินค้า
ขายสินค้าต่างผลิตของนานา สวยจับตาตาม ขนาด
หน้าที่เท่าไหร่แล้วครับครู
เพื่อขายให้ลูก
143
อ๋อโอเค
ค้ากัน
เก่งมากนะคะ ก็คัดตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ
ครับ
สำหรับคนที่เรียนผ่านซูมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะปิดแล้วนะคะ เพราะว่าแล้วครูก็จะอัดส่งให้อีกครั้ง สามารถไปศึกษาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอบใจนักเรียนทุกคนมากนะคะ
ครับ
ที่ตั้งใจเรียนนะคะ ก็เข้ามาเรียนวันนี้
ครับ
12 คนนะคะเยี่ยมมากเลยนะคะ ก็ให้ลูกตามงานแล้วก็ทำให้เสร็จนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คืนนี้
เดี๋ยวเจอ
สวัสดี
วัน
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ของวันพรุ่งนี้
สวัสดีครับ
เตรียมข้อสอบ NP เอาไว้นะคะพรุ่งนี้เราจะติวข้อสอบ NP ต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
คืนนี้มีซูมไหมครู
ห้องเรามีซูมค่ะ
สวัสดีครับ